ก็ หากนมาแต่ซื้อเครื่องกับน้องธงเนาะมื้อนี้คู่ฮูบ่อยู่พี่น้องคู่ฮูไปเกี่ยวข้าวซอยน้องพามีเพิ่นเนาะโดยก็ หาน้องเพิ่นไปนำเนาะมื้อนี้ก็ ไปซื้อเครื่องมาไว้มอบเนาะบัดฮอดมือมัน แต่ว่ายังบ่ฮู้มือใดเนาะพี่น้องเนาะคือเก่าเนาะ ก็มื้อนี้ก็พาน้องธงไปซื้อก็พาเพิ่นกินข้าวกินน้ำก็เนาะจึงได้ไปซื้อ แล้วก็กินข้าวแล้วแล้วก็พาเพิ่นไปซื้อเครื่องมี อันมาม่าจากแก๊สน้องธงน่ะเบิ่งดู
มาม่านี่
นับรุ่นนับเลขถืออยู่บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ขนมปิดเด้
นมปิดนี่บ่ต้องนับก็ได้สามปิดนี่
ขนมปิดสามปิดแล้วก็น้ำดื่มแพ็คหนึ่งเนาะแล้วก็ มี
เป๊ปซี่อยู่ทางนั้น
น้ำหวานสองแพ็คเนาะทำมิดว่า สีเอาแพ็คหนึ่งแล้วก็เลยคิดไปคิดมาเนาะเพื่อมื้อนั้นคนมันก็สีลายๆเนาะก็เลยเอาสองแพ็คมานี่แล้วก็ข้าวซองสอบน้อยเนาะพี่น้องเนาะไปกินข้าวกันนะเนาะ
กราบสบายดีเด้อทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ น้องธงกับ สาวดวงเนาะมื้อนี้ก็ทางน้องธงเปิด
โดยสบายดีพ่อเป็นพี่น้องโดยมื้อนี้สะดวกกะ หากนมาแต่ซื้อเครื่องกับน้องธงเนาะมื้อนี้คู่ฮูบ่อยู่พี่น้องคู่ฮูไปเกี่ยวข้าวซอยน้องพามีเพิ่นเนาะโดยกะ หาน้องเพิ่นไปนำเนาะมื้อนี้กะ ไปซื้อเครื่องมาไว้มอบเนาะบัดฮอดมือมัน แต่ว่ายังบ่ฮู้มือใดเนาะพี่น้องเนาะคือเก่าเนาะ กะมื้อนี้กะพาน้องธงไปซื้อกะพาเพิ่นกินข้าวกินน้ำก็เนาะจึงได้ไปซื้อ แล้วก็กินข้าวแล้วแล้วก็พาเพิ่นไปซื้อเครื่องมี อันมาม่าจากแก๊สน้องธงนับเบิ่งดู
มาม่านี่
นับรุ่นนับเลขถืออยู่บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ขนมปิดเด้
นมปิดนี่บ่ต้องนับก็ได้สามปิดนี่
ขนมปิดสามปิดแล้วก็น้ำดื่มแพ็คหนึ่งเนาะแล้วก็
เป๊ปซี่อยู่ทางนั้น
มี น้ำหวานสองแพ็คเนาะทำมิดว่า สีเอาแพ็คหนึ่งแล้วก็เลยคิดไปคิดมาเนาะเพื่อมื้อนั้นคนมันก็สีลายๆเนาะก็เลยเอาสองแพ็คมานี่แล้วก็ข้าวซองสอบน้อยเนาะพี่น้องเนาะไปกินข้าวกันนะนนท์ นนท์ก็ขี้ดื้อขี้ดื้อนะพี่น้อง โดยตาตอนไปตลาดเมื่อกี้นี่เด้ อุ้ยเอ๊ะเอ๊ะออกมาก่อนลูก ออกมา ตอนไปตลาดกี้นี่บริถ่ายเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงดัง ก็น้องโทมเพิ่นก็ขับรถให้ไปมื้อนี้ <laughs> เพราะว่าเฮาแก่เครื่องมาหลายเนาะโดยมื้อหน้าก็สิให้น้องโทมเพิ่นจอดซัดเร่งเพิ่น ไว้เนาะพ่อเพิ่นได้แก่หันแก่นี่เนาะคือได้ยินว่าซาเล้ง เทแต่โดน
กระโดนเถอะ
<laughs> แต่ว่ายังบ่แป้งเนาะ
ยังบ่ได้ไป
โดยกินข้าวอิ่มบ่แล้วเมื่อกี้นี่
ก็อิ่มแล้ว
โอ้อิ่มเลยสบายดีป้าลุงก่อนนี่สบายดีก่อนนี่พี่สบายดีป้ามือกระดำดำ <laughs> ขี้ดื้อได้อนนนี่อยู่กับแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ มาดิ เอ้าเห็ดยังอะนะ มาได้ไหมเอา เห็นแต่หน้าผากมาพี่มาพี่มาพี่ก่อนแม่อันนี้มามา โดย เดี๋ยวแม่เฒ่าเพิ่นก็ไล่ป้อนข้าวอยู่พี่น้องเมื่อกี้นี้มาจากตลาดแล้วก็ซื้อแนวกินมาให้เพิ่นนำเนาะเอาไปก่อนแม่
อืม
ไปลูกไป
ยาอะไรซะ ว่าวภาษาเวียดภาษาจีน <laughs> อันซ้อนไอ้ทงดูลูกซ้อนไอ้ทงว่าวดูลูก
ภาษาลาวยังบ่รอดแล้วนะเลยนะ
ไอ้ทงว่าเป็นบ่ ว่าวกอไก่ข้อไข่ก็ได้ได้ทงเลย เมื่อวานนี้ซื้อปื้มมันกอไก่ข้อไข่หายเมื่อแล้วเพิ่นก็ซี่ซี่ แต่ว่าอ่านบ่เป็นดอกได้แต่ซี่ <laughs> ว่าซ้อนไอ้ทงดูลูก ใส่นมดิ โดยบัดนี้สะดวงกาสิมอบเงินให้น้องทงก่อนเนาะกา เป็นเงินกะ100,000 กีบเนาะไว้ให้เพิ่นใส่น้ำหมองน้ำมันเนาะค่าเพิ่นไปนำเนาะแม่วิบอกให้สะดวงเอาให้น้องทง100,000แล้วก็ซื้อกับข้าวกับน้ำซื้อเพิ่นกินเลยเนาะพี่น้องเมื่อกี้นี่เนาะโดย กะมื้อนี้เฮาซื้อมื้อนี้กะ เมดอยู่บ่สะดวงเบิ่งกันเด้อพี่น้อง อัน มีอัน น้ำดื่มเนาะน้ำดื่มข้าวหอม18,000แล้วก็น้ำหวาน2แพ็ค186,000 กีบเนาะ แล้วก็มีรวม7แพ็คคือว่า7กล่อง840,000 กีบขนมปิด3ปิดเนาะพี่น้อง690,000 กีบก็รวม บินที่เฮาซื้อพวกนี้ก็1,734,000 กีบเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บินเฮาซื้อเครื่องเนาะซื้อประเภทขนมปิดมาม่าหรือหยังก็แล้วแต่เนาะแล้วก็ โอ้ยอันนั้น <laughs> จะเสียข่าวเพลงยังลูกแล้วก็บินนั่นซื้อข่าวเนาะสองสอบน้อย300,000 กีบเนาะสอบละไซสอบละ150,000เนาะพี่น้องบัวพี่น้องเห็นหรือบ่อันนนก็สอบพออันนนเลย กับมื้อนี้ก็หมดประมาณเท่าไหร่300,000หมดประมาณอัน2,000,000 กับ34,000เนาะพี่น้องค่ะถ้าดวงไหลบ่ผิดเนาะเดี๋ยวสิบวกลองเบิ่งก่อน <laughs> ว่า
บวกกันเนาะ
ร้านก็พอร้านเนาะร้านหน่อยนี่ก็ขี้ดื้อขี้ดื้อได้นนนี่ บวกเขาก่อนเด้อย่าไหลผิดสิ บวกว่าเมื่อเท่าใดเขาซื้อเครื่องมื้อนี้นะ เมื่อ2,000,000 กับ 34,000 กีบเนาะโดย หลังจากที่สะดวงกับน้องทงซื้อเครื่องซื้อของมาแล้วก็สะดวงกับ สิไปซอยเพิ่น เห็นยังอยู่เฮือนน้องแหละ
น้องแหล่เพิ่นสิพากันขุดอันคุ้มมันนั่นแหละคุ้มลักหัว
โอ้พากันคุดคุมละขั้ว มีภายในไปเห็ด
มีแต่สาวหลาแล้วก็แม่อยู่นั่นน่ะ
อันเพิ่นคุดไว้แล้วบ่
เพิ่นสิให้สาวหลาไปแทกก่อนตอนนี้นะ
ให้สลาไปแทกแทกที่สื่อบ่รู้ว่าคุดตามมือนี่เอ้าอานนท์แกเลยทางหลังพุ
แทก แทกแล้วก็ขุดน้ำพร้อมอ๋ออยากได้อีกมื้อนี้
ร้านแกแล้ว
เอาไปซะ
อันนี้เงินแม่วิให้เจ้า100,000 กีบ
โดย
ค่าน้ำหมองน้ำมันเนาะ
ขอบใจ
โดยแล้วก็เพิ่นก็ให้สะดวงอีก100,000 กีบคือเก่าเนาะพี่น้องใส่น้ำมัน โดย เดี๋ยวเอาเงินไว้กันเด้อแป๊บนึง ยังสิได้ไปซื้อเครื่องอีกอยู่เนาะพี่น้องซื้อเครื่องมาให้กับปุ่นเนาะบัดนี้ ประมาณอีก3-4 มื้อพุ่นแหละ
Pick up,
โดย
pick up,
ก็สิให้น้องทง
pick up.
น้ำค่ะมาใกล้ๆกัน <laughs> โดยสิให้น้องทงขอบบุญขอบคุณคุณแม่วิเนาะที่เพิ่น
Bye.
ให้เงินค่าน้ำมันมื้อนี้แล้วซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะโดย
โดยก็ ขอบคุญขอบคุณเนาะทางแม่วีเพิ่นเนาะที่เอาเงิน ให้ทางน้องธงเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะ เพิ่นให้ลูกมาทำได้ก็ให้กลับไปหาเพิ่น10 เท่าพันเท่าหมื่นเท่าเด้อสาธุ
โดยสะดวกก็ขอบบุญขอบคุณแม่วิคือเก่าเนาะโดยก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข่อย่ามีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ทำธุรกิจหน้าที่การงานหยังก็ขอให้เจริญก้าวหน้าเนาะเอาหานนกาหน้ากล้องเลยพี่น้อง <laughs> นอนลูกจะเห็นยังอะนะ
เอาเกิบเจ้าเอาเกิบห้อง
โอ้ยไอ้นนเลยโดยก็จังใดก็ขอให้แม่แข็งแรงไวๆเนาะโดยก็ขอบบุญขอบคุณคุณแม่เนาะที่ฝากเงินฝากคำมาให้สะดวกเป็นสะพานบุญให้เนาะโดยสาธุเนาะ สะดวกกับบัดฮอดมือมอบแล้วก็สิเตรียมเครื่องมอบให้เพิ่นเนาะ บ่ฮู้ว่าสิมีผู้ใดแน่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะว่าในมื้อนั้นว่าสิมีไผมาแน่เนาะโดยตอนนี้สะดวกก็ สิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะก็ สิอัน ไปซอยน้องทงคุดคุบแล้วหัวเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้คุดหรือบ่แต่ว่า ไปหลาไปเลยเนาะไปแทกเลยเนาะ
ก็คือสิได้ไปแล้วบอกแล้วนะ
โดยน้องทงเพิ่นก็ยังสิอันไปเอาเข่าอีก
เอาข้าวเอากิน
รอบหนึ่งเนาะอยู่ละแปดเนาะ
แม่น แม่น
โดยเพราะว่าแม่เพิ่นไปสั่งเข่าไว้เนาะพี่น้องเลยยังบ่มีคนไปเอาเนาะ
สั่งเข้ามาแต่มื้อวานนี้บ่ได้ไปเอา
โดยเพิ่นก็สิได้ไปแก้ข่าวให้แม่เพิ่นอะไรพี่น้องเพราะว่าเมื่อกี้นี่ถ้าเฮาสิแก้มากก็แก้บ่ได้เนาะ
มันก็คาเครื่องอันนี้ได้จ้ะ
เมื่อกี้นี่ไปแก้เครื่องอันนี้มากก็สองเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาใส่รถจักร โดย ทานทะเลงน้องทงแล้วก็บัดหน้าก็สิหาน้องทงเพิ่นไปแก้ให้เนาะเวลาเฮาซื้อเครื่องซื้อของมาจังสบายเนาะ
เดี๋ยวเขาก็สิเฮ็ดไว้ๆนะจ๊ะ
เจ้ากาพ่อได้เงินค่าน้ำมันเด้เอื้อยอันใส่ว่าน้องทงไปแก้นี่แก้นั่นให้มื้อหน้าก็พอได้จ้างเพิ่นนะพี่น้องเนาะเฮากะบ่จ้างคนอื่นจ้างอัน น้องเฮาเองนี่แหละเนาะพี่น้องเพื่อให้เพิ่นมีรายได้ โดย บัดนี้ก็สิพากันขนขึ้นไว้อยู่เทิงนะพี่น้อง ซื้อมีเนี่ยก็มีหลายรส หลายรสชาติเนาะ
หลายลม
ราคาก็สิบ่คือกันมียำๆไวๆ มาม่าบ่
รถส้ม
บ่ฮู้ว่า <laughs> เพราะว่าเขาซื้อร่วมกันหมดเพิ่นสิไล่ร่วมกันหมดเลยเนาะอันนี้ เพิ่นก็บ่ได้จดทีละอันทีละอย่างเนาะอันนี้เนาะเพิ่นสิร่วมใส่กันเลย ขนมปิดนี่ก็ มีอันรสสับปะรดสองทางเนาะแล้วก็ใส่ครีมหนึ่งเนาะเพราะว่า อันว่าง่ายเนาะพี่น้องรสสับปะรดมันมีสองทางอยู่ห่านเพิ่นก็เลย เอาอันนี้ปนเนาะ
น่าจะแซ่บคือกัน
แซ่บ ไปเอาขึ้นไว้ตู้ป้าเจ้า เดี๋ยวให้น้องเพิ่นค้นขึ้นให้
ให้เราขึ้นไปหาทางเครื่องเดี๋ยวสิอยู่ทางลง
แม่ขึ้นไปหับทางเทิงเนี่ยอยู่เทิงน่ะก็ไว้เต็มเลยเนาะห้องหนึ่งเครื่องไว้อยู่เทิง <laughs> ตู้แม่สะดวงกับ466เนี่ยเนาะพี่น้อง นี่ทางอันนี้เฮาก็เอามาเตรียมพร้อมเลยเนาะ เอามาไว้แช่น้ำแข็งเนาะ แช่น้ำแข็งน้ำเย็นน้ำแป๊บสอกแป๊บซี่ในมือที่เฮาสิมอบเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ เตียงนี่ก็สะดวกกาว่ามันบ่พอเนาะสิไปเอามาอีกอันหนึ่งเนาะเผื่อมื้อนั้นเอามามื้อแล้วก็เอาเมื่อไว้คือเก่าเนาะพี่น้องแก่ไปแก่มาคือเก่าเนาะ โดย เอายับเขาไว้อยู่ในก็ได้ เพื่อนก็ น้อยๆแต่ว่าหกหกเพื่อนเหมือนกับจักมีแต่อิหยัง <laughs> มาลุงตุ้งติ่งอยู่ห้ามดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เพื่อนผู้เฒ่าเพิ่นอยากไหวอยู่ไสแล้วเพิ่นก็ไหวว่ะ เครื่องของเพิ่นก็พาดยังย้ายโอ้เครื่องสะดวงซื้อมามื้อนั้นเนาะ ใส่กระสอบใส่กระสอบ
จักเป้าห้ำบ่จักเป้าเขา
เป่าห้ามเป่าขาวเป่าน้ำ อดเอาจะหน่อยก็ <laughs> ได้มอบดอก
เป้าห้ำแน่
说写说写说写
ไว้ตลาดใจ
ขนมปิดรวมเมื่ออัน6ปิดเนาะที่เราซื้อมารวมทั้งโตมานี่ แล้วก็ มาม่าเราซื้อมานี่มื้อนี่ก็7มื้อเราซื้อมาสุดก่อนนะก็9 ปิด
อย่าจองไม่เที่ยว
มา
9แก๊ส
เที่ยวเลยเอินพิษเลย
<laughs>
เอินอนนท์ก็เอินเที่ยวแล้วบัดนี้
เดี๋ยวสิพาลินจกสลัดหรอก ผู้ใดจกได้ตัวใดแล้วเอาตัวนั่นเด้อ <laughs> จกสลาก เอา ผู้ใด
บ่ขึ้นมาลูกบ่ขึ้นมา
จกได้ตัวใดแล้วเอาตัวนั่นวะ
บ่ขึ้นมา เนี่ยมาไอ้ทงสีเอาอันขึ้นนี่มา
เมื่อแล้วบัดนี้ เฮาก็สิป้าไว้อยู่นี่เนาะ ก็สิบ่ได้ขึ้นไปถ่ายดอกพี่น้องมันหกลายเนาะ เต็ม
เต็มแล้ว
ไปแม่ไปเอาข่าววันนี้นะ
แมวได้อยู่นี่ปะไปลงปะ
ฮะ
จักน้อย
จักน้อย อ่ะเขาว่าไปคุดละหัว
ไปพร้อมกันเลย
กลับไปหอมกันจะกลับไปเอาข่าวก้อนเอือกระถาอยู่นี่ไปตัดคลิปถาดิ <laughs> เผื่อจะมา ฮอเฮือนน้องอะไรจะโทรหาเอื้อก็ได้หมดแล้วเอื้อแลนออกไป
โอเค
มื้อนี้ก็อยู่เต้าถ่านก็ซีเงียบๆเนาะพี่น้องอันเพราะว่าน้องสาวกับน้องเคยบ่ได้มาเนาะมื้อนี้เพิ่น อันอยู่เฮือนเนาะเพิ่นอันบุญบ้านเพิ่นมื้อนี้เพิ่นเลยบ่ได้มาเนาะบุญส่งเฮือบ้านบึงหวาดเนาะ โดย มื้ออื่นพวกเพิ่นมาเนาะดอกคูณก็ อันเมื่อบ้านเมื่อเกี่ยวเขาเนาะดอกคูณ บางทีเพิ่นก็มามื้ออื่นบางทีเพิ่นก็มาตอนเช้าวันจันทร์เนาะ ประมาณเพิ่นออกแต่บ้านมาก็ประมาณมัน5 โมงเช้าเนาะฮอดพี่ก็7 โมงปลายๆเนาะพี่น้องเนาะ โดย ปะนางเพิ่นก็ช่วงนี้เพิ่นกำลังหาเงินเนาะหาเงินเกี่ยวข้าวเนาะช่วงนี้ พื้นเพิ่นก็บ่ได้กองเนาะหากะว่างอัน ค้างมันไว้เนาะเมื่อวานนี้เพิ่นก็พักผ่อนเมื่อวานนี้บ่ได้ไป วางค้างมันไว้เลยเพิ่นมาแต่เกี่ยวข้าวมื้อหน้าเพิ่นก็ สิกองเนาะโดย ของแม่เฒ่าเพิ่นก็ กองแล้วทมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยังแต่จูดเนาะโดย ของสาวหลาอ้วน <laughs> ถมยังบ่แล้วเนาะยังทางข้างเนาะ ผดกันยังบ่พอ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาหนีประมาณ2 มื้อเลยเนาะพี่น้อง เพิ่นคาเวียกเพิ่นเนาะ โดย อันนี้ก็ เตาถ่านน้องสาวสะดวงเนาะ เพิ่นเฮ็ดเตาน้อยเตาหนึ่งก็ประมาณ20 ปลายสอบเนาะ24 25 26สอบนี่เลยเนาะพี่น้อง เตาเมื่อกี้นี่ก็ซ้ำนี่เพิ่นได้24สอบเนาะ ถ่านแม่สะดวง เพิ่นขวดเนาะ ทั้งขวดแล้วก็ทั้งเก็บทั้งเอาหลานเนาะนำกันเนาะเวลาสะดวงไปแล้วก็เอาอานนท์ไว้น้ำเพิ่น เพิ่นยิบหากันแล้ว เมื่อเช้านี้เพิ่นขวดทาน ทานก็ทั้งหัวมันก็ก่อนบากใหญ่หนึ่งพี่น้องถ้าผู้ได้ซื้อนี่ถือว่าโชคดีเนาะเพราะว่า ทั้งปากจูดมันนี่สิบ่งามแต่เวลาขึงก้างมันไปหอดหัวมันเนาะบ่อนมันสุดนะ มันก็สีงามมันก็สีเป็นก้อนเป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้เนาะพี่น้อง แต่ถ้าเป็นไม้เตาอบอัน ไม้เตาอบนี่มันสีแข็งแล้วมันสีเป็นก้อนเป็นแท่งเป็นแท่งออกมาเลยเนาะ โดย พื้นช่วงนี้ก็อยากมืดเลยเนาะบ่อนแม่สะดวกไปเอาเพราะว่า เพิ่นดุดเหตุดินจัดสรรมันเพิ่นกำลังปรับหนาดินสิแล้วเลยเนาะ พอดีกองมื้อนี้ก็บ่มีพื้นเนาะก็ได้ไปหาพื้นอยู่ป่าได้บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ โดยจากคลิปนี้สะดวกกับสิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้สะดวกนำเนาะ โดยเพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวกเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ โดย จากคลิปนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี